ตอนนี้กำลังอยู่กับข้าวเหนียวนะคะ ตรงศาลาค่ะ ข้าวเหนียว เหนียวหันมาหน่อยลูก เหนียว เหนียว ชอบมานั่งตรงศาลามาก <laughs> ข้าวเหนียวชอบมานั่งศาลามากค่ะ เหนียวนั่งลงสิ เหนียว เหนียวนั่งลง อ่า เห็นไหมคะ เขาว่านอนสอนง่ายมากเลย เขาจะชอบนั่งศาลา อ่า แล้วก็ชอบถ่ายรูปด้วย ใช่ไหม อ่ะเหนียวหวัดดีก่อน อะ <laughs> หวัดดี อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง <laughs>